วันนี้เรามาแปลกๆเนาะ เรามาในเกมที่ชื่อว่า Free Fire ซึ่งแล้วก็วางมือไปตั้งนานแล้ว มันก็เลยขึ้นหน้านี้มาให้ ซึ่ง ใช้วันเดียว ทำ quest เสร็จ เดี๋ยวเราจะพาไปดูตัวละครกับ ไอคลังเสื้อผ้า เป็นอย่างนี้ ในของผู้ชาย คุณจะแอดเพื่อนจะแอดมาได้นะ ไม่ใช่มัน หนูก็จะเราก็จะมีชุดตามขั้นอะ แต่เราก็ไม่ได้มีครบอะไรขนาดนั้น จริงเราจะใส่ชุดแบบนี้ก็ได้ หรือเราชอบชุดนี้ โอเค แต่เราคิดว่า แมส มันนี่ก็ได้อยู่นะแต่เราชอบแมสนี่มากกว่า ใช่ นี่ แพ็กเกจที่เรา รู้สึกเห็นแล้วมันคันตามากเพราะเราได้ซ้ำ นอกนั้นของเราก็มีประมาณนี้ แล้วเราก็พาไปดูตัวผู้หญิง กิวเราก็ที่ใส่ก็จะมีประมาณนี้ แต่ผู้หญิงก็จะเป็นอย่างนี้ ชุดผู้หญิงสีเขียว กับร่างสองเป็นชุดของบุย่า เป็นตัว ชุดผู้หญิงก็จะมีประมาณนี้ มี R7 โคโน KO KO Night บุย่าหญิง เรียกทำไมครับบุย่าหญิงเลย ชุดแจกฟรีของ GM คนดูครบ ชุดแตงโมของวันสงกรานต์และหน้ากากนี่ไม่เกี่ยว นี่น่าจะเหมาะ แต่ตาก็น่าจะ เป็นได้แว่นตานี่เหมาะอยู่ แว่นตาของชุดเขียว ชุดของ ตู้สุ่ม ใช้แลกมา ได้นี่แมส นอกนั้นเรามีชุดอะไรอ่ะมีแค่นี้แหละชุดที่เราชอบก็จะเป็นชุดนี้กับชุด จริงเราก็ชอบทุกชุดนะ นอกนั้นเราก็เหมือนเดิมส่วนใหญ่เราจะใช้ตัวผู้ชายเล่นมากกว่านี้ คลังอาวุธมีถาวรนิดหน่อยเอง สี่ถาวร สองบอก M4 คัลเลอร์ไบท์ไม่มีค่าสถานะ Assault Dragon อันนี้ได้มาเมื่อตอนที่กลับมาเล่นนู้นตอนประสามมั้ง Shark Attack ตู้สุ่มที่ มีเวลาจะหมดใน1 ชั่วโมง กะนี่ อันนี้บัตรเจียวก็หนึ่งวัน ชักสงกรานต์ได้มาจาก GM ที่แจก อันนี้สุ่มได้มาถาวรเฉยเลย ทำ quest ได้นี้ นี่สุ่ม อยู่ได้1 ชั่วโมงเลย AKS ของ Flaming School จะไม่ได้แล้วว่าเราทำอะไรมา FPD สุ่มได้จำได้เลย จากนั้นเราก็มี SMG เป็นเจ้านี่ นี่ SI เราชอบอันนี้ นอกนั้นเราก็มีประมาณนี้ เพิ่งได้ Hipster Bunny 4 ชั่วโมงเอ้4 วัน เราได้มาจากไหนเรายังลืมไปแล้ว ปี90แม่นยำโกลเด้น28แรกมาจำได้ บวก damage กระทะโคโน่ กระทะ CR7 ไม้เบสบอล ป้า ง่ายๆเราจะมาดิดูของเรากันลุยาเดย์ทังกินบอม ระเบิดนี้แล้วก็บัดดี้ฮาร์แล้วก็มีซูเปอร์สตาร์แล้วเราก็ไม่มีอื่น ใช่ skin ปืนแล้วก็ประมาณนี้คอลเลกชัน ถ้าเราก็มีประมาณ ถ้าสวัสดีถ้าหัวเราะถ้า Baby Shark ถ้าเชียร์ที่แจกฟรีพร้อมกับชุด ที่เป็นชุดของผู้หญิงที่เป็น อะไรสักอย่างเนี่ยอันนี้ค่าแจกฟรี นี่ประมาณนี้ แอนิเมชันเราไม่มีสกายวิงแจกฟรีจำได้กระเป๋าสะพายมีปานนี้ นี่ชอบนี้ ก็มาชุดดิ แต่เขียวนี่น่าจะเหมาะกว่า เจนอสนี่ กล่องของใจโนเกียเดย์กล่องแห่ตมาแกมมิ่งคอบบ้าคอบบ้าเท่ เราจะแต่งแนวเขียวนะวันนี้ สีเขียวที่เท่าที่เรามี นี่นะชอบนี้เท่ดี ร่มชูชีพสีเขียวเราไม่ค่อยมีนอกจากอันนี้ ตัวอย่าง งั้นเราจะใส่เป็น นี้ไปแล้วกัน อันนี้คนจราชน ไปเรามีเยอะ ขั้น สะสมขั้น จะอันดับ เรากลับมาเล่นตั้งแต่13อ่ะ เยอะเหมือนกันเนี่ยป้าย นอกนั้นก็มีประมาณนี้ เราจะไปเล่นโหมดอะไรดีอ่ะ เดี๋ยวค่อยคลิปหน้าเนาะ ตอนนี้กิจกรรมใหม่ก็มาแล้ว แต่ไม่ค่อยสนใจของหรอก สกินสองควง ไม่บวกอะไรเลย ที่จริงเราก็มีแต้มแล้วแต่ ชุดผู้หญิง หญิงก็สน ชุดขั้นเราไม่ได้ มี แล้วก็ไม่ได้แตะเลยด้วย เสียงแคนต่างๆตอนนี้เราเป็น อะไรนะรองหัวหน้า เพราะ หัวหน้าไม่อ่อนเลย นี่ เนี่ยประมาณนี้ออนไลน์หนึ่งคนเนี่ยแล้วก็30 วัน แล้วไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้นชาบูอีสปอร์ต หนึ่งเกม ใครแอดเพื่อนแอดมาได้นะ ยังไม่ได้ไปฟาร์มต่อเลย หมดทั่วไป 44สถิติการเล่นการบันทึก ใช่ พาไปดูตู้ลัคกี้แต่10ขั้นสูงวันนี้ดีกว่า ตู้ลัคกี้ ไม่สนใจ แหลกจังวันนี้ ครับ เขาต้องการมีชุดใหม่ ชุดนี้เท่อยู่ เราจะรีบหน่อยนะเครื่องเต็มMP5 หรือ UMP นะจำไม่ได้ อ๋อ ดูนี่นี่เอง AN ยิงยุงยิง กิจกรรมตาย กิจกรรมคิมสัน แฟชั่นคิมสันเฮเลส ขั้นใหม่ ติดขั้นสูง อ่ะเราจะให้ดูแอนิเมชันตัว เป็นงงมาก เดี๋ยว gameplay 4-4เดี๋ยวเราค่อยลงคลิปหน้าเนาะแล้วเราก็เราบอกเปิดละ ดูสิลิมิก ใครเล่นก็แอดมาได้นะ เนี่ย Inferno Red พร้อมกฎของ ภูเขาไฟ กิจกรรมที่มาใหม่ชื่อคู่หูซิ่ง ไปก่อนนะเอ้ยยัง กิจกรรมใช่โหมดใหม่ชื่อเพชรมาเนียเราไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย